ช่วงนี้สนับสนุนโดยยาดมตรากบกบโดนต้มก้มโดนตบและยาสระผมตาฮีโร่สระแล้วผมคุณจะโก้เหมือนไซตามะข่าวด่วนของฟรีไม่มีในโลก King SSR บวกที่หลายคนรอคอยและคิดว่า GM จะแจกฟรีแท้จริงแล้วใช้แบงค์ในการสุ่มครับอ้าวเปียว ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับวันนี้เราก็มีประเด็นที่น่าติดตามและก็น่าจับตามองนั่นก็คือคุณกายหงิดขวัญใจของใครหลายๆคนเนี่ยนะครับได้เลิกเล่นเกือบจะครบ1เดือนแล้วและเซิร์ฟ12ในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับมีรายงานสดจากสถานการณ์จริงเข้ามาว่าตอนนี้เนี่ยคุณกายหงิดก็ไม่ออนไลน์มาเกือบจะ1เดือนแล้วนะครับเรียกได้ว่าเลิกเล่นไปแบบสมบูรณ์แล้วและหัวหน้ากิวของกิวหงิดตอนนี้เนี่ยฟังดีๆนะครับจากตอนแรกที่คุณกายหงิดได้โอนหัวหน้ากิวให้กับคุณลุงและมีรายงานใหม่เข้ามาว่าคุณลุงเนี่ยนะครับก็ได้ประกาศขาย ID ของเซิร์ฟเวอร์12ของตัวเองไปแล้วทำให้หัวกิวของกิวหงิดที่คุณกายหงิดโอนให้คุณลุงนั้นคุณลุงก็โอนให้คุณชดเป็นหัวหน้ากิวแทนนะครับคุณผู้ชมคงไม่งงกันนะครับแล้วการที่คุณกายหงิดเลิกเล่นไปแบบนี้เนี่ยศึกชิงชัยกิวล่าสุดจะเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับมีรายงานเข้ามาว่าศึกชิงชัยกิวล่าสุดที่กิวหงิดเจอกับกิวทอร์นาโดเนี่ยกิวหงิดก็สามารถชนะมาได้แบบไม่ยากเย็นนะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่ากิวหงิดยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมเพียงแต่ขาดเสาหลักอย่างคุณกายหงิดไปเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะครับงั้นเดี๋ยวผมจะลงพื้นที่มาดูชาวบ้านในเซิร์ฟเวอร์12กันบ้างนะครับจากเมื่อก่อนนี้ที่เคยเป็นชุมชนแออัดหลังจากที่คุณกายหงิดเลิกเล่นไป1เดือนนะครับก็เห็นผลได้ชัดเลยว่าชุมชนของเซิร์ฟเวอร์12นั้นมีการจราจรที่ไหลลื่นขึ้นและการพูดคุยกันในโซเชียลก็เรียกได้ว่า ส่วนเรื่องพลังของคุณกายหงิดที่เลิกเล่นไป1เดือนก็ยังเป็นที่1เหมือนเดิมนะครับยังไม่มีใครแซงได้นะตอนนี้และส่วนพลังของคุณโปรตี้แม่42ล้านนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรอยู่ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลยนะครับมาดูอีกประเด็นก็คืออันดับในลานประลองของคุณกายหงิดนะครับเท่าที่นักข่าวของเราลงไปสำรวจณสถานที่จริงนั้นก็เรียกได้ว่าไม่เจอคุณกายหงิดเลยนะครับหายเข้าไปในกลีบเมฆแต่อันดับของคุณกายหงิดในอารีนาสุดยอดก็ยังมีรายงานเข้ามานะครับว่ามีการพบเจอคุณกายหงิดอยู่ในอันดับที่110ในหุบเขาฮีโร่และอยู่ในอันดับที่140ในหุบเขาปีศาจนะครับแม่นักข่าวของเราในเก่งจริงๆเลยนะครับยังอุตส่าห์ไปหาจนเจออีกนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือการอัปเดตข่าวทั้งหมดที่เกี่ยวกับตำนานของคนไทยที่ยังมีลมหายใจแต่ยังมีอีกหนึ่งข่าวที่ด่วนมากๆเลยนะครับนั่นก็คือคุณโปรเต้ตอนนี้เนี่ยได้เล่นเกม Genshin Impact แล้วนะครับอย่าลืมไปดูเขาด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวในวันนี้โดยกระผมโปรเต้สุดหล่อเท่เกินใครรายงานครับ